โยมทั้งหลาย บางครั้งเมื่อใจเราทุกข์มาก เราก็เผลอตั้งคำถามขึ้นมาว่า เราทำบาปหรือเปล่าที่ไม่อยากทุกข์ คำถามนี้ฟังดูเรียบง่าย แต่แฝงไว้ด้วยความไม่เข้าใจธรรมะอยู่ลึกๆ อาตมาอยากจะชวนให้โยมพิจารณาช้าๆว่า การที่เราไม่อยากทุกข์นั้นผิดหรือไม่ ในทางธรรมะแล้ว ความไม่อยากทุกข์ไม่ใช่บาป แต่เป็นธรรมชาติของสัตว์โลกทุกผู้ทุกนาม แม้แต่ตัวหนอน ตัวปลวก มด หรือนกในป่า ต่างก็มีความพยายามจะหนีจากทุกข์ แสวงหาความสุข นั่นเพราะมันฝังอยู่ในสันดานแห่งความเป็นสัตว์โลก และนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงเข้าใจอย่างลึกซึ้ง อาตมาอยากให้โยมเข้าใจว่า การไม่อยากทุกข์นั้นไม่ใช่บาป แต่วิธีที่เราพยายามหนีทุกข์ต่างหาก ที่บางครั้งอาจกลายเป็นบาปได้ โยมลองนึกดูนะ บางคนทุกข์เพราะความยากจนก็เลยไปลักทรัพย์ บางคนทุกข์เพราะความรักไม่สมหวังก็เลยทำร้ายตัวเองหรือทำร้ายผู้อื่น บางคนทุกข์เพราะโดนตำหนิก็เลยโกหกหรือใส่ร้ายผู้อื่นกลับ การกระทำเหล่านี้เกิดจากความไม่อยากทุกข์แต่กลับนำมาซึ่งบาปเพราะใจถูกกิเลสหลอกให้ดิ้นผิดทาง ฉะนั้นอาตมาขอยืนยันอีกครั้งว่า การที่โยมไม่อยากทุกข์ไม่ได้ผิด แต่ขอให้ตั้งคำถามใหม่ว่า เรากำลังหนีความทุกข์ด้วยวิธีที่นำไปสู่ปัญญาหรือบาปกรรม พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ทุกข์เกิดจากตัณหา ความอยาก ความยึดติด ความทะยานอยากไม่รู้จบ เราอยากได้ เราอยากเป็น เราอยากไม่มี เราอยากหนี แต่เมื่อไม่ได้ดั่งใจ เราก็เป็นทุกข์ ดังนั้นถ้าเราอยากหลุดพ้นจากทุกข์อย่างแท้จริง ไม่ใช่ด้วยการวิ่งหนีมัน ไม่ใช่ด้วยการกดทับมัน แต่ด้วยการรู้ทันความทุกข์นั้นด้วยสติ ด้วยใจที่ตั้งมั่น โยมทั้งหลาย ไม่ต้องรู้สึกผิดเลยที่ใจไม่อยากทุกข์ แต่ขอให้โยมมีสติว่า ทุกครั้งที่ใจทุกข์ ให้เราหันกลับมาอยู่กับมันสักครู่ ไม่ใช่เพื่อทรมานตัวเอง แต่เพื่อเรียนรู้ว่า ทุกข์นี้เกิดจากอะไร มันอยู่ตรงไหนในใจเรา มันเกิดเพราะใคร หรือเพราะเรายึดอะไรไว้แน่นเกินไปหรือเปล่า เมื่อเรากล้าดูทุกข์ตรงๆ ไม่วิ่งหนี ไม่ตำหนิ ไม่ด่วนตัดสิน ใจจะค่อยๆคลาย ปัญญาจะค่อยๆเกิด เหมือนคนเป็นโรค ถ้ารู้ว่าป่วยแล้วกล้าดูอาการตรงๆ เราก็รักษาถูกจุด แต่ถ้าไม่กล้ามอง ไม่ยอมรับ แล้วพยายามหนี อาการก็ไม่หาย อาตมาอยากให้ยอมทุกคนเข้าใจว่า ธรรมะไม่เคยตำหนิคนที่ไม่อยากทุกข์ แต่ธรรมะชวนให้เราศึกษาความทุกข์ให้ลึกขึ้น จนเรารู้จักอยู่กับทุกข์โดยไม่ทุกข์เพิ่ม การอยู่กับทุกข์ด้วยปัญญา คือการที่ใจเรารู้ทันว่านี่คือธรรมดา ทุกข์เป็นของมีเกิดก็มีดับ เหมือนฝนตกเดี๋ยวก็หยุด เหมือนพายุเดี๋ยวก็ผ่าน ไม่มีทุกข์ใดอยู่กับเราได้ตลอดไป เมื่อเรารู้เท่าทัน ใจเราก็จะไม่หลง ไม่ดิ้น ไม่ฟุ้งซ่าน แล้ววันหนึ่งเราจะพบว่า แม้จะยังมีความทุกข์อยู่ในชีวิต แต่ใจเรากลับไม่ทุกข์เท่าเดิม นั่นแหละคือหนทางแห่งธรรม ไม่ใช่การไม่ทุกข์เลย แต่เป็นการรู้จักทุกข์อย่างมีสติ แล้วค่อยๆวางมันลงอย่างอ่อนโยน โยมทั้งหลาย อย่ากลัวที่จะทุกข์ แต่อย่าลืมเรียนรู้จากทุกข์นั้นด้วย ธรรมะไม่เคยสอนให้เราทำใจแข็ง แต่สอนให้เราเข้าใจใจของเราอย่างลึกซึ้ง เพราะที่สุดแล้ว การพ้นทุกข์ไม่ได้เริ่มจากการหนี แต่เริ่มจากการกล้ามองและเข้าใจมันด้วยใจที่ไม่ตัดสิน อาตมาขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอให้โยมทุกคนมีปัญญา มีสติ และเห็นทางออกจากทุกข์ด้วยธรรม สาธุ